They'll understand you soon, it won't be long. Keep on, keep running. Running and running.
สวัสดีครับและวันนี้มาอยู่กับผม GaiaFlow อีกแล้ว แล้ววันนี้ผมจะมา สอนวิธีการ ดูข้อมูลสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะว่าผู้เล่นใหม่ควรรู้อะไรบ้าง โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะ อันดับแรกนะครับก็คือดูว่าสัตว์ตัวนั้นน่ะต้องการอุณหภูมิกี่องศาให้คุณเข้ามาคำว่าซื้อขายสัตว์นะด้านล่างขวาเนาะแล้วคุณก็มาคลิกที่กวาง สมมติคุณจะซื้อกวางใช่ไหมคุณก็มาคลิก Zoopedia นะครับ พอคุณคลิก Zoopedia แล้วนี่มันก็จะขึ้นหน้ากวางแดงแบบนี้นะครับ แล้วคุณก็มาคลิกด้านบนครับนี่ มาคลิกด้านบนเนาะก็คือเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ แล้วมันก็จะเราสามารถกำหนดได้ครับ สมมุติคุณเป็นผู้เล่นใหม่ คุณอยากซื้อมาสัก3ตัว คุณอยากเลี้ยง3ตัวเราก็ติ๊กเพิ่มไปเลยครับ3ตัวเนาะ มันก็จะบอกขนาด ความต้องการพื้นที่เท่าไหร่ แล้วก็นี่ครับองศาอยู่ตรงนี้ ก็คือความต้องการอุณหภูมิ แล้วก็จะบอกเรื่องเกตประตูนะ แล้วส่วน ข้อกำหนดการปีนป่ายก็คือไม่มีเนาะ ต้องการน้ำอะไรแบบนี้เราสามารถดูข้อมูลพื้นฐานได้ตรงนี้ โอเค ส่วนเรื่องอุณหภูมิที่ผมบอกไปตอนแรก ใช่ไหม นี่ครับ อุณหภูมิมันจะเป็นเครื่องแบบนี้นะ นี่แบบนี้เลย ก็คือมันบอกว่าเท่าไหร่นะ 4 ต้องการ เดี๋ยวผมขอดูรอบนึง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ <coughs> มันบอกว่า มันต้องการอยู่ที่ -10 องศา -10 องศาถึง -38 องศานั่นเองนะ แต่ผม ไม่ได้ทำเยอะขนาดนั้น ก็คือนี่ครับ ไอ้เครื่องนี้เราก็มาปรับนะ ไม่ให้มันอยู่0องศาก็ได้ ความร้อนก็เหมือนกัน มันจะมีเครื่องความร้อนด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอหาก่อนนะ มันน่าจะอยู่ในที่อยู่อาศัยของสัตว์ แล้วก็มาตรงนี้นะ ไอ้ที่เป็นใบพัดนี่ไง นี่ความร้อน ผมขอดูเครื่องทำความร้อนผมก่อนนะอยู่ไหน นี่ โอเค นี่เครื่องทำความร้อนแล้วก็คงไว้อยู่ที่ 30 องศานะ ไม่ให้มันสมมติ ฤดูหิมะตกลงมาแล้วก็ให้มันคงอยู่ จริงๆปรับไว้ 20 องศาก็ได้ครับ ก็คือเราต้องไปดูคำว่า Zoopedia ก่อนนะ ไม่อย่างนั้นสัตว์อาจจะหนาวเกินหรืออุณหภูมิไม่คงที่นะ อาจจะทำให้สัตว์ป่วยได้ โอเค เป็นข้อมูลอย่างแรก ข้อมูลอย่างที่2ครับ รั้วนะ กำลังจะพูดว่าประตูรั้วเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะว่าสัตว์มีโอกาสปีนออกมาได้และพังออกมาได้ครับ มาหาคนของเราเนาะ โอเค เราจะดูรั้วยังไง เหมือนเดิมเลยครับ บางคนอาจจะมองเห็นแล้วเนาะ อาจจะก่อข้ามไปก็ได้ แต่ผมจะบอก โอเค เรามาที่เดิมเลยครับ Zoopedia อันที่2 แล้วนี่ครับ เราก็มาดูเกรดของประตู เราจำไว้ด้วยนะ เกรดของประตูคือของกวางแดงต้องการอยู่ที่2 หรือ 1.5 เมตร ก็คือระดับความสูงนั่นเองนะ โดยที่เราจะรู้ได้ยังไง เรากดมาที่ barrier ครับ แล้วเราก็มาที่กำแพงนะ แล้วเราก็เมาส์ชี้อ่านดูนะ ว่าประตูไหนมันคือ เอ้ย ประตูอะไรล่ะ รั้วไหนมันระดับความต้านทานระดับที่เท่าไหร่เนาะ แล้วก็มันก็จะขึ้นบอกว่าอัตราความเสียหายสูง ทึบแสง ปีนไม่ได้อะไรแบบนี้ครับ นี่ เราก็ใช้เป็นอันนี้ไปเลยครับ แต่มันบอกว่าใช้แค่2 เราจะเอาเป็นรั้วนี้ก็ได้ เป็นรั้วลวดก็ได้นะ นี่แบบนี้รั้วลวดแล้วเราก็เปิดนะครับ แล้วก็เปิดให้เฉพาะคนที่มองดูเนาะ ส่วนที่คนที่ดูไม่ได้แบบด้านหลังอะไรแบบนี้ เราก็ใช้รั้วระดับ3ปิดไปเนาะ เผื่อกวางเขาแบบเขาพังอะไรมันจะได้ไม่พังไวด้วย โอเค อย่างที่3ครับ ผมจะสอนดู ว่าทำไม ผู้เล่นใหม่ ทุกคนผมว่าต้องเจอแหละ ผมก็เจอซื้อเกมมาใหม่ๆ ทำไมจระเข้ซื้อมาตัวผู้ชายจะป่วย ใช่ไหม ผมว่าทุกคนต้องเคยเจอ เพราะว่าจระเข้เนี่ย ไอ้จระเข้น้ำเค็มเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเป็นทุกตัวไหมนะ ไอ้จระเข้ตัวนี้ที่ผมเลี้ยงมันก็เป็นเหมือนกันนะ มันชื่ออะไรนะ มันชื่อตะโขงอินเดียนะ ไอ้2ตัวเนี้ย 2สายพันธุ์เนี่ยมันจะเป็นนะ ถ้าเราสมมติเราซื้อไอ้ตัวสายพันธุ์ผู้ชายมา แต่เราผมลองซื้อให้ดู มันจะป่วยทันทีเลยนะครับ ถ้าเราซื้อมาไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตามนะ ผมซื้อให้ดู เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย ปึ๊บ มันจะป่วยทันที ผมจะสอน ผมจะบอกนะครับ ว่าทำไมมันถึงป่วยเนาะ แล้วมันรักษายังไง โอเค พอเราซื้อมาเดี๋ยวรอพนักงานเราเอาสัตว์มาส่งแป๊บหนึ่งนะ อยู่ไหนล่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวผมขอทำการกอแล้วกัน กอให้มันลงไป เอามันมาแทน ปึ๊บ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  โอเคมาแล้ว ปึ๊บ นี่ครับ เห็นไหม ผมเพิ่งซื้อมาตะกี้เลยนะ เอามาลงตะกี้เลย แล้วทีเนี้ยมันมีค่าความสุขสบายต่ำ ทำไมใช่ไหมครับ เราต้องเอาไปมอบหมายให้แพทย์ก่อนนะ ก็คือ เอ้ย แพทย์นั่นแหละถูกแล้ว แต่ไม่ได้คลิกตรงนั้นนะ เมื่อกี้ผมชี้ผิดก็คือคลิกตรงนี้ครับ เรียกหาสัตวแพทย์ แล้วทีนี้ คนจะมาขนย้ายจระเข้เราไปชันสูตรนะครับว่า เขาเรียกว่าชันสูตรไหม ไปตรวจ ชันสูตรก็คือศพพูดผิด ไปตรวจนะครับว่าเป็นอะไร จริงๆแล้วจระเข้สาย จระเข้เพศผู้ชายเนี่ย เพศผู้ชายมั้ย เพศผู้มันจะป่วยนะครับ มันเลยค่าความสุขต่ำเนาะ ถ้า ผู้เล่นใหม่สงสัยไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร อยากผสมพันธุ์แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะ ซื้อได้แต่เพศเมียมาไม่ป่วย ก็คือมันป่วยนั่นเองนะครับ เราต้องเอามาให้มันกักกันก่อนเนาะ เอามารักษา นี่ครับ อันนี้ก็จะสตาฟเราก็จะยกมาเลย วิ่ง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 มา แล้วก็จะเอาที่เนี้ยที่กักกัน คือเขาจะเอามาที่กักกันก่อนนะ แล้วเราก็ต้องรอนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นว่า เนี่ยจระเข้น้ำเค็มของผมเนี่ย ไอตัวเนี้ย ไอชื่อตีเนี่ยมันป่วยนะ แล้วมันก็จะขึ้นบอกครับ รออีกสักแป๊บหนึ่งมันก็จะขึ้นบอกว่าเป็นโรคอะไร แล้วเขาก็จะนำสตาฟก็จะนำมาห้องพยาบาลครับ แล้วก็รักษาเนาะ แล้วทีนี้ ถ้ามัน เขาเรียกว่าอะไร ตรวจแล้วรักษาไม่ได้ มันเอากลับไปไว้กรงเหมือนเดิม แสดงว่า คุณยังไม่มีวิธีการรักษานะครับ ก็คือนี่คุณกดมาที่สวนสัตว์นะครับ แล้วก็มาที่ มาที่วิจัยแป๊บๆหนึ่งนะ นี่วิจัยแพทย์ครับก็คือวิจัยสัตว์ทั่วไปนั่นแหละครับ มาที่วิจัยของสัตว์นะอันนี้รูปสัตว์นี่ครับคุณเห็นไหม เนี่ยมันจะมีวิจัยเรื่องเกี่ยวกับบาดพยัคฆ์เรื่องเกี่ยวกับเชื้อโรคต่างๆนี่ครับคุณต้องวิจัยพวกนี้เนาะ ผมไม่แน่ใจว่าโรคส่วนมากมันเป็นอะไรกันนะจระเข้ผมก็ไม่ได้สังเกต เนาะเพราะฉะนั้นคุณก็ ผมแนะนำว่า ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นตัวนี้ครับเชื้อแบคทีเรียไม่ก็ เนี่ยโรค2ตัวเนี้ยลองวิจัยไว้ก่อนดูนะก่อนที่คุณจะเลี้ยงจระเข้เพศผู้ชายเนาะ เพศชาย แต่ถ้าคุณจะเลี้ยงเพศตัวเพศหญิงเพศเมีย ไปก่อนมันก็ได้ครับแต่ผมแนะนำให้วิจัยพวกอันนี้เชื้อโรค2ตัวนี้ไว้ก่อนเนาะเพื่อที่จะได้ทำการรักษาและเลี้ยงตัวเพศผู้ได้นั่นเองนะฮะสำหรับคนที่อยากเลี้ยงจระเข้เพศผู้เนาะ นี่ มันดีได้ไหมวะผมลองดูได้ผ่านการกันออกจากที่นี่แล้ว ตอนนี้ เดี๋ยวนะผมขอดูก่อนนะมันอยู่ไหนแล้วล่ะ ได้ผ่านกักกัน เดี๋ยวนะ มันไปไหนแล้ววะ ผมขอหาแป๊บนึงนะ สัตว์ชื่อตรีจระเข้น้ำเค็มนี่ไง อยู่ไหนเนี่ย ก็อยู่นี่นี่ อยู่ที่กักกันอ๋อนี่ไง กักกัน สำเร็จ แต่มันยังไม่ขึ้นว่าอะไรอ่ะมันยังไม่ขึ้นว่า ตรวจพบโรคอะไรนะเราก็ต้องรอไปก่อนเนาะรอสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมลองรอดูอ่ะ ดูสิ มันจะขึ้นอะไรไหมเพราะปกติเนี่ย ถ้าเรากักกันแล้วมันเป็นแบบนี้คือมันไม่ปกติครับเราต้องกักกันไว้ก่อนนะ รอสักแป๊บหนึ่งรอสักแป๊บหนึ่ง นานปะวะเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันนานไหมนะ ทุกคนก็ต้องเอามาจริงๆมันต้องเอามากักกันไว้ก่อนนะเพื่อพิสูจน์ว่ามันเป็นอะไรเพราะว่าถึงคุณจะทำยังไงก็ตามอ่ะมันไม่สามารถเรียกว่าอะไรมันไม่สามารถ เนี่ย มันไม่สามารถเอามาเลี้ยงได้ครับเพศผู้อ่ะมัน ถ้าคุณยังไม่มีเขาเรียกว่าอะไร คุณยังไม่วิจัยเชื้อโรคอ่ะ พอเข้าใจไหมทุกคน <laughs> ผมพูดกลับไปกลับมาวะนั่นแหละครับ เนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะเป็นด้วยอย่างเดียวกันมันน่าจะเป็นอ่ะไอตัวเมื่อกี้มันน่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันน่าจะเป็นโรคอะไรบางอย่างแต่ผมยังไม่ได้วิจัยพวกโรคที่มันเป็นน่ะก็เลยไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรที่มันขึ้นว่ากักกันสำเร็จแล้วถูกไหมแต่มันยังไม่ขึ้นว่าเป็นโรคอะไรก็เพราะว่า มันไม่รู้นั่นเองเรายังไม่รู้นะ เราก็ต้องแบบ วิจัยไปก่อนนะแต่ผมก็แนะนำส่วนมากที่ ผมรักษาได้มันเป็นสองตัวนี้นะส่วนมากแต่เหมือนเมื่อกี้ไอ้ตัวเมื่อกี้มันไม่เป็นอันนี้นะ แล้ววิธีแก้ทำยังไงทำใจครับ ทำใจนะผมได้ทำใจอย่างเดียวผมก็ไม่รู้มันมีวิธีอื่นไหมนะก็ลองแบบขายตัวเก่าแล้วซื้อตัวอื่นมาก็ได้นะฮะ ใช่เราก็ขายตัวนั้นแล้วก็ซื้อมา เพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้เนี่ยมันก็จะมีคนมาประท้วงทำให้คนเข้าสวนสัตว์เราน้อยลงเนาะ แล้วก็ขายมันไปฮะทำใจนะ เนี่ยมันย้ายไปที่รักษาเลยไม่ได้ด้วยมันต้องวิจัยก่อนว่าสัตว์ตัวนี้เป็นอะไรเนาะผมก็ไม่แน่ใจว่ามันต้อง <coughs> รอนานกว่านี้ไหมถึงจะอันนี้แต่มันบอกว่า ผ่านกักกันแล้วพอหมดจากที่นี่แสดงว่าน่าจะผ่านโอเคแล้วแต่ค่าความสูงมันก็ยังไม่เพิ่มแต่ผมเลยคิดว่ามันน่าจะเป็นโรคแน่นอนครับเพราะว่า ถึงเราเอาไปวางยังไงมันไม่มีทางที่สัตว์จะ เขาเรียกอะไรสัตว์จะ 0% นะครับเข้าใจไหมแล้วมันไม่ขยับไปไหนเลย คือมันเกมมันไม่ได้สร้างมาให้สัตว์ไม่ขยับไปไหนเนาะนอกจากจะเป็นโรค เราก็ขายทิ้งไปก่อนนะทำใจไป ส่งสัตว์ไป center เอาไปขาย ทำใจนะ โอเค ทีนี้ อันต่อไปมีอะไรทีนี้เดี๋ยวผมขอคิดก่อนนะ ผมขอเช็คก่อนมีอะไรที่ทุกคนควรรู้ อ๋อนี่ครับ ทุกคนต้องมาผู้เล่นใหม่ต้องคอยดูอันนี้ด้วยนะฮะแบบว่าถ้าสมมติคุณเอาสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงแล้วเนาะ สัตว์เลี้ยงมาเลี้ยง แล้วคุณก็ต้องคลิกที่คอกครับแล้วคุณต้องมากดที่ภูมิประเทศแล้วมันก็จะบอกค่าความยาวที่ต้องการของหญ้านะต่างๆนี่พวกนี้แต่ไอ้กวางแดงของผมนี่มันไม่เรื่องมากนะผู้เล่นใหม่ผมแนะนำนะเลี้ยงกวางแดง ทุกคน เป็นสัตว์เริ่มแรกที่ผมเลี้ยงเลย ไอ้กวางแดงอ่ะ มันเลี้ยงง่ายไม่ใช่อะไรนี่ครับเนี่ยมันก็จะขึ้นบอกว่าต้องการอะไรเท่าไหร่นะกี่เปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นอันนี้มันไม่ perfect เดี๋ยวนะ ทำไมมันไม่ขึ้นวะครับกดคลิกที่สัตว์ผมไปกดคลิกที่ข้อเราต้องกดที่สัตว์นะพอเรากดที่สัตว์แล้วเราก็มากดภูมิประเทศตรงนี้เนาะปรับแต่งให้มัน ไปอยู่โซนที่มันต้องการนะตรงสีขาวนี่คือมันโอเคแล้วเราไม่ต้องไปทำอะไรมันโอเคถ้ามีก็โอเคแล้วนะแต่ถ้าคุณเห็นนี่ไหมมันจะมีเส้นเขียวๆตีดดึงที่เป็นแบบเขียวๆเหมือนกรอบอันนี้ก็คือ perfect นะก็คือพอดีถ้าคุณทำได้มันก็โอเคแต่ผมว่า อย่าไปทำเลยมันบางตัวเนี่ยอย่างเช่นไอ้ ไบสันผมเนี่ย คอกมันคุณดูคอกผมที่ผมทำให้ดิ 1,532 ตารางเมตร มันยังไม่พอเลยอะคิดดูดิผมใส่จนแบบเขาเรียกว่าอะไรปูพื้นอะ จนแบบหมดแล้วอ่ะมันยังแบบมันยังเนี่ยมันยังต้องการดินอยู่เลยผมก็ไม่รู้จะไปปูดินให้มันตรงไหนแล้ว เพราะว่า ปูดินไปอันนึงอีกอันนึงก็ลดเพราะว่าเราไปปูให้อันนั้นหายไปไงคุณเข้าใจไหม นั่นแหละแล้วคุณก็ต้องปรับพื้นที่ให้ตามความต้องการของสัตว์ด้วยเนาะโอเคส่วนทีนี้ครับมาดูอีกอันนึงก็คือสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมนะก็คือเป็นพวกต้นไม้นะครับก็คือนี่คุณติ๊กไปเลยครับคุณกดติ๊ก2อันนี้นะมันจะมีทุ่งหญ้าแล้วก็อันนี้อย่างเช่นใบสันของผมต้องการทุ่งหญ้ากับไทกะ ก็คือต้องการพืชไทกะกับประเภทตุ้งอะไรล่ะทุ่งหญ้านะครับก็คือต้นไม้นั่นเองเนาะ แล้วอยากรู้ว่ามันต้องการเท่าไหร่มาที่นี่ครับครอบคลุม โดยที่ตัวนี้ต้องการอยู่ที่ 25% นะโดยที่ผมทำให้เขา perfect แล้ว แล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่าต้นไม้ต้นไหนเป็นของโซนนั้นที่มันต้องการนะอย่างเช่น ผมวาง ต้นอะไรดี เนี่ยผมวางต้นมะพร้าว ถ้ามันไม่ใช่มันจะขึ้นอย่างนี้ครับคุณเลื่อนลงมาเห็นไหม ต้นอาคาเซียก็คือมันไม่ใช่ในโซนนี้แล้วเราก็สามารถติ๊กลบออกไปได้เลยคุณก็ต้องคอยดูด้วยนะว่ามันใช่ในโซนนี้หรือเปล่าแล้วทำไมมันไม่ออกอ่ะ โอเค เมื่อกี้น่าจะบักนะทุกคนโอเคถึงนั้นละ นี่ครับคุณก็ต้องคอยดูด้วยนะพอคุณวางปุ๊บใช่ไหมคุณก็ต้องมาคอยดูถึงคุณจะติ๊กไอ้หมวดหมู่ตรงที่ผมบอกไปเนี่ย มันก็ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรหรอกครับเพราะอย่างไรมันเลื่อนลงมามันก็ มันปนกันอยู่ดีแต่มันก็ช่วยคัดกรองได้ระดับหนึ่งเนาะผมก็แนะนำให้กดติ๊กติ๊กไปเถอะครับมันอย่างนั้นมันก็ช่วยกรองแล้วเราก็มาดูอันนี้อีกทีหนึ่งเนาะครับว่ามันเข้ากับภูมิประเทศที่มันต้องการไหมโอเค ทีนี้ มีอะไรโอเคหลายคนผู้เล่นใหม่อาจจะไม่รู้จักสิ่งนี้ใช่ นี่ครับนี่คือเครื่องอะไรนี่คือเครื่องบำบัดน้ำกับไฟฟ้านั่นเองครับ คุณอาจจะสงสัยว่าเกมนี้มันมี มันไม่ต้องใช้ดูแลเรื่องน้ำกับไฟฟ้าใช่ไหมครับผิดครับมันมีครับผมก็เพิ่งรู้นะ <laughs> ตอนผมเล่นใหม่ๆเนาะเนี่ย ถ้าคุณทำน้ำแบบนี้ใช่ไหมครับมันจะขึ้นว่าถ้าเล่นไปสักพักมันขึ้นว่าน้ำสกปรกนะอาจจะทำให้สัตว์เสี่ยงต่อโรคได้ซึ่งคุณก็ต้องมากดภูมิประเทศแล้วก็ลบน้ำเติมน้ำใหม่ทำแบบนี้ใช่ไหมครับผู้เล่นใหม่ผมเชื่อเลยว่าทุกคนต้องเคยทำ แต่จริงๆเกมมันออกแบบมาไม่ต้องทำครับ นี่ครับมันมีเครื่องบำบัดน้ำอยู่ครับ <laughs> ทุกคนมันมีเครื่องบำบัดน้ำอยู่นั่นเองแล้วมันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันน่าจะอยู่นี่ครับสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับแล้วก็มาที่รูปน้ำกับรูปไฟฟ้านะครับนี่ มันจะอยู่ตรงนี้ครับแล้วพอคุณจะวางคุณซูมออกมาครับเห็นไหมมันอาณาเขตอย่างเงี้ยคุณก็เอาให้มันอยู่ในอาณาเขต ของให้มันโดนอาณาเขตของบ่อน้ำครับแล้วมันก็จะช่วยบำบัดน้ำให้ได้เนาะเราก็ไม่ต้องไป ลบน้ำแล้วก็วางน้ำใหม่ครับ นั่นแหละ โอเค ส่วน พวกไฟฟ้า ถามว่าไฟฟ้าจำเป็นไหมก็จำเป็นครับ เพราะว่า ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงโซนทางเข้าแรกๆอ่ะมันจะมีไฟฟ้าให้อยู่แล้ว แต่ถ้ายิ่งไปไกลๆอ่ะเราติดตั้งพวกไอ้เครื่องเนี่ยไอ้หน้าจอเนี่ย ถ้าไปไกลๆไฟฟ้ามันจะเข้าไม่ถึงครับ เราต้องวางเครื่องไฟฟ้าเนาะเพื่อที่จะให้มันส่งไฟไปได้นะครับนี่ แล้วก็วางไปเลย ให้มันครอบคลุมนะ มันก็จะใหญ่กว่าไอ้ตัวบำบัดน้ำเสียหน่อย โอเค มีอะไรอีกไหม ที่ผมจะแนะนำ ที่ผมจะแนะนำก็จะมีแค่ตัว ที่ให้ผมเน้นนะครับ มันก็จะเป็นตัวควบคุมอุณหภูมิเนาะ เพราะว่ามันทำให้สัตว์ อะไรนะทำให้สัตว์ เสี่ยงต่อป่วย เสี่ยงต่อการป่วยได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง ดูดีๆนะ เราต้องนี่มาที่ อันนี้ก็ได้ครับ มาที่ซื้อขายสัตว์ แล้วก็หาสัตว์ที่เราคิดว่าจะเลี้ยงนะ แล้วก็มาที่ซูพีเดียเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาที่นี้ มันต้องการที่10 -16 องศาถึง-40 องศา อย่างเช่นในตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องไปปรับความร้อนความเย็นให้ที่ มันโอเคนะ เมื่อหน้าหนาวมาถึง เมื่อหน้าร้อนมาถึง ให้มันอุณหภูมินี้เพื่อที่จะได้ไม่เสี่ยงต่อโรคนะครับ ยิ่งไอ้พวกจระเข้หรือตะกรวดอะไรเงี้ยยิ่งจำเป็นเลยครับ อย่าลืมวางเด็ดขาด ไม่งั้นมันก็จะขึ้นตรงซ้ายล่างเนี่ย สัตว์ของคุณ ค่าความสุขไม่เพียงพอ สัตว์ของคุณเสี่ยงต่อการป่วยอีกแล้วแม่งขึ้นอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดผมเชื่อว่าทุกคนต้องขึ้นนะ มีอีกอย่างหนึ่ง พอคุณคลิกตรงสัตว์ใช่ไหมครับ สัตว์บางตัวมันจะขึ้นว่า ทุกคนดูสมมุติคุณดูแลดีหมดเลยนะ อย่างเช่นผมเนี่ยดูแลดีแล้วทำไมค่าความสุขมันสุขสบายมันไม่ดีวะ แล้วทำไมค่าอาหารมันต่ำใช่ไหม เพราะว่า คุณรู้ไหมเพราะว่าอะไร เพราะว่าเกรดอาหารมันต่ำครับ คุณต้องมาคลิกที่รั้วสัตว์นะ คลิกที่รั้วสัตว์ปุ๊บใช่ไหม แล้วคุณต้องมาที่คำว่าสัตว์ครับ ก็คือรูปรอยเท้านะ นี่ แล้วคุณก็มาคลิกตรงนี้ครับ คุณภาพเกรดอาหาร ตอนแรกมันจะเป็นแค่1ครับ ใช่ครับ คือไอสัตว์พวกนี้มันเลือกกินนะ เราต้องมาปรับเกรดอาหารให้มันอีกทีนึง ใช่ ปรับอาหารให้มันอีกทีนึงครับ อย่างเช่น1ผมเชื่อเลยสัตว์ทุกตัวมันไม่แดกหรอกครับ เกรด1เราปรับไปเลยเกรด2นะ บางตัวยิ่งไม่ขึ้นเราปรับไปเลยเกรด3แล้วทำไมบางคนมันถึงเริ่มเล่นแรกๆนะ ซื้อสัตว์มาแรกๆทำไมถึงยังปรับไม่ได้ เพราะว่าคุณยังไม่วิจัยสัตว์ครับ คุณต้องมาวิจัยสัตว์ก่อนเนาะ คุณมาที่สวนสัตว์แล้วก็มานี่ครับ รูป โหลขวดวิทยาศาสตร์แล้วก็รูปเท้าสัตว์เนาะ คุณก็ลากใส่สัตว์ที่คุณเพิ่งซื้อมาเลยครับ มันก็จะวิจัยก่อน พอคุณปลดล็อกไปเรื่อยๆ มันก็จะปลดล็อกเกรดการให้อาหารของสัตว์ตัวชนิดนั้นๆเองครับ ใช่ มาใส่ โอเค ส่วนเรื่องอื่น มันเกมนี้จะมีเรื่อง อันนี้ด้วยนะครับ เรื่องผู้ตรวจสอบเข้ามา ก็คือมันจะมาประเมินของ สวนสัตว์ของเรา โดยที่ชื่อเสียงสวนสัตว์เนี่ยมันก็มาจากนั่นแหละครับ มาจากการประเมิน คนประเมินโดยที่ส่วนมากมันจะดูเรื่องที่อยู่อาศัยของสัตว์นะ ผมแนะนำว่า ที่อยู่อาศัยของสัตว์ ใช่ คุณมาคลิกที่อยู่อาศัยของสัตว์ใช่ไหมครับ แล้ว บางคนไม่รู้ว่าสัตว์ตัวนั้นทำไมถึงไม่เข้าไปนอนในที่ที่คุณสร้างให้ ก็เพราะว่ามันไม่ถูกประเภทครับ คุณต้องมาที่คลิกตรงนี้ครับ ตัวกรองนะ แล้วก็มาที่สายพันธุ์สมมุติ เนี่ยไอ้กวางแดงผมเนี่ย นี่ครับ คลิกที่กวางแดงเห็นไหม มันก็จะมีประเภทแค่นี้ ถ้าคุณเอาประเภทอื่นอ่ะ มันไม่นอน มันทำไม่ได้นะ หรือคุณจะวางแค่นี้ก็ได้เนี่ย วางแค่ไอ้ที่นอนที่เป็นแบบฟางขนาดใหญ่เฉยๆโง่ๆก็ได้ ไม่มีอันนี้ด้านบนก็ได้ แต่ทำด้านบนไว้ก็ดีนะ เพื่อที่จะบังฝนให้เนาะ บังเขาเรียกว่า บัง หิมะให้ตอนฤดูหิมะมานะครับ โดยเกมนี้มันมีความสมจริงอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ถ้าผู้เล่นใหม่ยังไม่รู้เวลาหิมะมันตกอะ่ะ แล้วมันมีอะไรแบบเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร มันจะบังให้นะครับ มันเป็นสมจริงมาก แล้วในส่วนตรงเนี้ยมันก็จะเป็นหิมะไปหมด แล้วกวางเราก็จะมาอยู่ข้างในนี้เนาะ เพื่อความอบอุ่นของกวาง โอเค ก็ส่วนมากก็จะไม่มีอะไรครับ ความข้อมูลรู้พื้นฐานของเกมนี้เนาะ ก็จะมีเท่านี้ ส่วน ไอ้พวกนี้คืออะไรคุณก็ลองศึกษาเองแล้วกันนะ โดยที่ผมจะไม่บอกไม่งั้นเดี๋ยวจะหมดความสนุกผมจะมาบอกแค่เพียงเท่านี้สำหรับคนที่สงสัยเริ่มต้นเล่นยังไง หรือทำอะไรยังไง โดยที่บอกไปข้างต้นเนาะ ส่วนไอ้ซื้อขายสัตว์ตู้แสดงเนี่ย ผมแนะนำว่า อย่าไปเพิ่งเลี้ยงมันเลยครับ มันจะเป็นแบบผมเนี่ย มัน ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีเหมือนมาให้เด็กศึกษาเฉยๆครับ มาให้ดูเฉยๆ มัน สำหรับคนอยากเลี้ยงกบมันก็ทำได้นะ <laughs> แต่ว่ามันอยู่ในอะไรวะ นี่ไงมันอยู่อันนี้ครับ คุณมาที่สิ่งอำนวยความสะดวกเนาะ แล้วก็มาที่ตู้จัดแสดงขนาดเล็กนี่ครับ มันคืออันนี้เนาะ มันคือไอ้ตัวนี้ เนี่ยมันเอาไว้เลี้ยงกบนะ มันก็จะเปิดเป็นตู้มา แล้วคุณก็สามารถซื้อกบมาเลี้ยงสายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์มาใส่ตู้นี้เพื่อเลี้ยงได้ โดยที่ไอ้กบพวกเนี้ยเนี่ยมันคลอดลูกได้เยอะมากครับ เพราะฉะนั้น เนี่ย อย่างเช่นของผมมันคลอดลูก คุณดูดิ เห็นปะ เดี๋ยวผมบอกด้วยเลยแล้วกัน ทำไมสุขภาพสังคมของไอ้กบพวกเนี้ยมันลดใช่ไหม ถ้าคุณเพิ่งเริ่มเลี้ยง เพราะว่ามันเยอะเกินนะ ไอ้กบพวกเนี้ยในตู้เนี่ย ของผมในตู้เนี่ยมี 12 ตัวมันเยอะเกินไปนะ คุณควรจะต้องเอาออกนะ เอาออกไปซะ ให้มันอยู่สักประมาณ 6-7 ตัวก็พอแล้วครับ ถามว่าไม่ต้องคอยมากดได้ไหม มันก็ทำได้ครับ แต่ผมตั้งค่าไปแล้วแม่งก็ไม่ต่างกันอะ มันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะ มันต้องกดที่ มันต้องกดที่ตู้นะ กดที่ตู้ปุ๊บแล้วก็กดที่อะไรอ่ะเดี๋ยวนะ ผมขอหาก่อนมันจะมีอันนึงนะครับให้ตั้งค่าการซื้อขายอยู่เนาะ นี่ไม่ใช่อันนี้ตกแต่งตู้พอคุณวิจัยเสร็จนะ เพื่อจะเพิ่มความสะดวกสบายให้กับกบคุณต้องมา คลิกที่ตู้แล้วก็สภาพที่อยู่อาศัยแล้วก็เปิดไอ้พวกนี้ด้วยนะครับเวลาวิจัยเสร็จคุณจะได้พวกนี้มาเนาะคุณก็ต้องมาเปิดให้มันด้วย เพื่อที่จะเสริมเข้าไปในตู้ มันอยู่ไหนว่าไอ้ที่ขาย auto เนี่ย แป๊บนึงนะผมหาก่อน บอกทุกอย่างยกเว้นขาย auto ตอนเนี้ยอุณหภูมิ ถ้าคุณเอากบมาใส่ตู้แล้วคุณต้องปรับอุณหภูมิให้มันด้วยโดยที่มันต้องการเท่าไหร่ก็คือตรงนี้ครับเนี่ยมันจะมีหลอดขาวๆเห็นไหมนี่หลอดตัวขาวๆแล้วเราก็ต้องมาปรับให้มันให้ไอ้หลอดอันนี้ของเรามันไปอยู่ตรงหลอดขาวๆพอดีครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับไม่งั้นกบคุณตายหาแน่นอนนะ โอเคนี่ไงโอเคมันอยู่อันสุดท้ายแม่งกดทุกอันเลยยกเว้นอันสุดท้ายเนี่ยคุณสามารถมาตั้งได้ครับมากดอันสุดท้ายเนาะก็ตั้งไว้ตู้นี้จำกัด3ผู้ชาย3ตัว ลำดับความสำคัญประมวลผลเราจะปล่อยคืนสู่ป่าตอนอายุไหมตอนความน่าสนใจหรืออะไรยังไง แต่ไอ้พวกเฮียนี่มันอายุไม่สูงสักทีมันผมเลยไม่ได้ปล่อยมันเลยเยอะเกินไปนะเราก็สามารถมาติ๊กแบบนี้ได้นะครับ เนี่ยมาไล่ติ๊กแบบผมได้แล้วก็ปล่อยคืนสู่ป่าไปเลยครับ ปล่อยได้ปะวะ มันปล่อยไม่ได้นะโอเคเราต้องมา <laughs> ไล่ติ๊กเอาเองนะครับโอเค ที่จริง เราไม่ต้องมาไล่ติ๊กแบบผมก็ได้นะ ฮะ ก็เคลื่อนย้ายไปครับ เคลื่อนย้ายไป trade center นะแล้วเราก็ค่อยไปขายอยู่ใน trade center ก็คือ มาที่อันนี้ มาที่สวนสัตว์ ใช่ปะวะ มาที่สวนสัตว์แล้วก็มาที่สัตว์นะแล้วก็มาที่ ไหนวะ ไม่ มันต้องอยู่เดี๋ยวนะไม่ผมบอกผิดมาที่ซื้อขายสัตว์ ตู้จัดแสดงนั่นเองนะครับเราจะมาดูสัตว์ที่เราเก็บไว้ก็คือเนี่ยมันจะขึ้น อย่างเช่นในตู้เนี่ยมันโอเคแล้วผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันในตู้นี้ทำไม มันเยอะผิดปกตินะไอสัตว์นี้ไอสัตว์ไอกบธรรมดาเนี่ยแต่ไอกบลูกศรพิษผมเนี่ยมันแบบมันควบคุมได้นะเพราะว่ามันโตไวมากผมแนะนำว่าอย่าไปเลี้ยงเยอะเลยแต่มันก็เลี้ยงเยอะได้สำหรับคนต้องการตังค์หรือต้องการในใบเขียวๆนี้เรื่อยๆนะเราก็ตั้งค่าให้มันขายเรื่อยๆได้ แล้วก็ปล่อยคืนสู่ป่าไปเลยนะ ปล่อยไปแล้วก็มาดูเช็คในนี้ได้นะซื้อขายตู้จะแสดงพอมันเยอะเกินเนาะ เราก็ต้องมาคอยเช็คไม่ใช่อะไรนะที่ผมผู้เล่นใหม่ไม่แนะนำก็คือมันต้องมาคอยเช็คนะครับ โอเค สำหรับ ผมพูดไม่จบสักทีนี่ครับ สำหรับผู้เล่นใหม่ไอ้นี่มันคืออะไรใช่ไหม ไอ้นี่มันก็คือบอร์ดข้อมูลนั่นเองนะครับ โดยที่ไอ้บอร์ดข้อมูลเนี่ยไอ้พวกไอ้คนผู้ตรวจสอบเนี่ยมันจะตรวจสอบเรื่องที่อยู่อาศัยของสัตว์แล้วก็บอร์ดข้อมูลด้วยนะครับ ก็คือการให้ความรู้นักท่องเที่ยวนั่นเอง การให้ความรู้นักท่องเที่ยวคืออะไร คือเราต้อง ให้ความรู้แก่นักท่องเที่ยวด้วยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า เพื่อเหี้ยอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันก็นั่นแหละสวนสัตว์ของเราต้อง perfect นั่นเองนะครับ ก็คือคุณต้องนี่คุณมาตรงที่สิ่งอำนวยความสะดวกเนาะแล้วก็มาที่อุปกรณ์สื่อสารแล้วก็มาที่สื่อและภาพครับ มันจะเป็นไอ้ตัวเนี้ย มันจะเป็นตัวนี้นะครับ เอาไว้ให้นักท่องเที่ยวอ่านนะครับ เนี่ยพอคุณตั้งแล้วใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบนี้คุณก็คลิกเข้ามาแล้วก็มาตั้งได้ครับ นี่เนื้อหาที่ต้องการ ที่จะให้มันเผยแพร่นะครับ เราก็ตั้งไว้เพื่อที่จะเวลาผู้ตรวจสอบเข้ามาเขาจะได้ประเมินและให้ดาวคะแนนดาวสวนสัตว์เราเยอะๆนั่นเองเนาะ โอเค มีเท่านี้ ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อน บ๊ายบาย